เสาชิงช้า เป็นสิ่งก่อสร้างที่อยู่คู่เกาะรัตนโกสินทร์มาตั้งแต่สร้างเมือง แม้แต่ยุคสมัยจะเปลี่ยนไปผู้คนก็ยังแวะเวียนมาที่ย่านเสาชิงช้า ทั้งการติดต่อราชการกับศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร หรือไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ตั้งแต่ถนนดินสอมาถึงวัดสุทัศน์ ประวัติเสาชิงช้า เป็นสิ่งก่อสร้างสมัยยุคต้นรัตนโกสินทร์ สร้างขึ้นเมื่อ พ ศ สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ตรงกับสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตามคติความเชื่อแบบพราหมณ์ เสาชิงช้าสร้างขึ้นบนพื้นสะดือเมือง เป็นศูนย์กลางของพระนคร โดยวัดจากกำแพงเมืองด้านแม่น้ำเจ้าพระยา จนถึงป้อมมหากาฬ วัดสุทัศน์สร้างขึ้นระหว่างปี พ ศ สองพันสามร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่ง เดิมพระราชทานนามว่า วัดมหาสุทธาวาส ต่อมาได้โปรดเกล้า ให้สร้างพระวิหารขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีศากยมุนี หรือพระโต พระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์พระร่วงในยุคสุโขทัย ที่อัญเชิญมาจากพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุ จังหวัดสุโขทัย ทว่าพระวิหารยังไม่ทันสร้างเสร็จก็สิ้นรัชกาลเสียก่อน ผู้คนจึงเรียกวัดแห่งนี้ด้วยนามที่เรียบง่ายว่า วัดพระโต วัดพระใหญ่ หรือวัดเสาชิงช้า หลังจากสิ้นรัชกาลที่หนึ่ง วัดแห่งนี้ก็ได้มีการสร้างต่อเติมเรื่อยมาจนกระทั่งแล้วเสร็จ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม และทรงโปรดให้สร้างพระอุโบสถศาลาการเปรียญสัตตมหาสถาน และกุฏิสำนักสงฆ์ เพื่อประดิษฐานสังฆาราม หลังจากนั้นก็ได้พระราชทานนามให้ใหม่ เป็นวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร จนถึงปัจจุบัน พระอุโบสถของวัดสุทัศน์ จัดว่าเป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม ด้วยความกว้าง ยี่สิบสองจุดหกศูนย์ เมตร ความยาว เจ็ดสิบสองจุดสองห้า เมตร เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธตรีโลกเชนทร์ พระพุทธรูปปางมารวิชัย ซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถรอบๆ ปรากฏให้เห็นจิตรกรรมฝาผนังอันวิจิตรงดงาม จุดน่าสนใจของพระอุโบสถคือ เกยบนกำแพงแก้ว ทางทิศเหนือและใต้ ด้านละสี่เกย ใช้เป็นที่ประทับเพื่อประกอบพระราชพิธีเกยโปรยทานให้แก่ประชาชนนั่นเอง สถาปัตยกรรมของวัดสุทัศน์ เป็นศิลปะแบบต้นกรุงรัตนโกสินทร์ บางส่วนได้กลิ่นอายจากศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาด้วย ประวัติเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ เทวสถานโบสถ์พราหมณ์ หรือสำนักพราหมณ์พระราชครูในสำนักพระราชวัง เรียกกันโดยทั่วไปว่าโบสถ์พราหมณ์ สร้างขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด โดยรัชกาลที่หนึ่งทรงโปรดเกล้า ให้ขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาพราหมณ์ เช่น พิธีโล้ชิงช้า พิธีตียมประหวาย และพิธีโกนจุก เป็นต้น เพื่อเป็นการให้ความเคารพต่อสถานที่และแก่ตนเอง ขอให้ทุกท่านที่เดินทางมาสักการะภายในเทวสถานปฏิบัติตามข้อกำหนด ดังต่อไปนี้ ห้ามจุดธูปและเทียนภายในอาคาร ห้ามบันทึกภาพและวิดีโอในโบสถ์ทั้งสาม ห้ามเข้าทรง ห้ามใช้โทรศัพท์ ห้ามสวมหมวก ห้ามสวมรองเท้า ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม ด้านหน้าเทวสถานทั้งสามมีซุ้มอันเป็นที่ประดิษฐานของเทวรูปพระพรหมตั้งอยู่กลางบ่อน้ำ ด้านหลังนั้นเป็นอาคารทรงไทยสามหลัง ที่ปัจจุบันมีอายุอานามมากกว่าสองร้อยปีแล้วแบ่งเป็น เทวสถานของพระอิศวร เป็นโบสถ์หลังใหญ่ที่แห่งนี้ เทวสถานมหาวิฆเนศ โบสถ์หลังกลาง เทวสถานพระนารายณ์ โบสถ์หลังสุดท้าย